ขอต้อนรับสู่จังหวัดตรัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิ่งกินเที่ยว Etc นะคะ คลิปนี้เราจะมาตะลุยกินที่เมืองตรังนะคะ ร้านแรกของเราชื่อว่า เรือนไทยติ่มซำนะคะ
ร้านเรือนไทยติ่มซำนะคะ ตั้งอยู่ในตัวเมืองตรังค่ะ เมนูติ่มซำของที่นี่หลากหลายมากๆเลยค่ะ และราคาถูกมากๆเลยนะคะ ติ่มซำเข่งละแค่ 20 บาทเท่านั้นเอง และยังมีเมนูอื่นๆอีกนะ สำหรับเมย์แล้วเมย์สั่งบักกุเตมาลองค่ะ รสชาติบักกุเตของที่นี่นั้นกลมกล่อมมากๆเลย และอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ต้องห้ามพลาดเลยก็คือปาท่องโก๋ค่ะ
จริงกรอบนอกนุ่มในจริง
ใช่ไหม
แล้วมันไม่เหนียวเหนียว
มันไม่แบบมัน
แล้วก็สังขยาก็ไม่ได้แบบหวานมาก นี่ขนมจีบ อันใหญ่มาก เห็นไหมว่ามันอันใหญ่มาก ขนมจีบ ขนมจีบกุ้งมีไข่กุ้งด้วย เฮ้ยคือกุ้งจริงๆอ่ะ ชนค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ไกด์ท้องถิ่นของเรานะคะ พามาแล้วเขาก็ตื่นเต้นมาก และเขานำเสนอมากๆเลยนะคะว่าที่นี่ต้องห้ามพลาด เพราะว่าเป็น unseen นะคะ ที่นี่ก็คือ ต้นยางต้นแรกของประเทศไทย
ประวัติความเป็นมาของต้นยางพาราต้นแรกที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือในสมัยที่ประเทศไทยยังใช้ชื่อเดิมว่าสยาม พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี หรือคอซิมบี้นารนอง ผู้เปรียบเสมือนเป็นบิดาแห่งการยางของประเทศไทย เป็นคนแรกที่ได้นำต้นยางพาราเข้ามาปลูกที่อำเภอกันตัง จังหวัดตรังเป็นครั้งแรกค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟกันตังกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จุดเช็คอินถัดไปของเรานะคะ ก็คืออยู่ที่สถานีรถไฟกันตังนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอกันตังนั่นเอง ซึ่งสถานีรถไฟกันตังนี้นะคะ ก็เป็นสถานีปลายทางเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟสายใต้ฝั่งอันดามันนะคะ แล้วก็สร้างขึ้นเมื่อปี 2456 อดีตเนี่ยที่นี่มันเคยเป็น สถานที่ที่ใช้รับส่งสินค้ากับต่างประเทศ ก็คือเป็นประเทศที่ติดกันกับเรานะคะ ก็จะมีมาเลอินโดนะคะ แล้วก็สิงคโปร์อีกที่หนึ่งนะคะ จริงๆเนี่ยเราสามารถนั่งจากตรงนี้เข้าไปที่อำเภอกันตังได้ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็คือเหมือนกับเรานั่งรถไฟเที่ยวได้นะคะ แล้วก็ค่าตั๋วคนละ 60 บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากที่จะมาที่นี่นะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟเที่ยวเล่นได้นะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ พูดผิด จริงๆต้องนั่งรถไฟจากในเมืองมาที่สถานีกันตังนะคะ ก็คือนั่งจากในเมืองมาที่เนี่ย 60 บาทนะคะ ก็นั่งรถมาเที่ยวสถานีนี้ได้นะคะ
จากสถานีรถไฟกันตังนะคะ พวกเราก็ขับรถกันไปต่อค่ะ ไปยังสถานที่ที่ถือว่าเป็นอันซีนของจังหวัดตรังเลย เพราะว่าต้องนั่งเรือรอดเข้าไปค่ะ และที่นี่ก็คือถ้ำเลเขากอบค่ะ ที่เที่ยวอันซีนที่พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
ดีค่ะ
36 16
ที่นี่เรือลำละเท่าไหร่คะ
ลำละ300 บาทครับ
300 บาท นั่งได้กี่คนคะ
นั่งไม่เกินกี่คนครับ
นั่งไม่เกิน4 คน
ใช้เวลา45 นาทีครับ
โอเค
ถ้ำเลเขากอบนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงดงามสุดๆเลยค่ะ ภายในถ้ำนะคะจะมีหินงอกหินย้อย ระยะทางยาวกว่า 4 กิโลเมตรเลยนะคะ และยังมีทางน้ำใต้ดินไหลผ่านด้วยค่ะ ซึ่งต้องใช้เรือล่องลอดตามลำน้ำเข้าไปข้างใน เพื่อไปชมหินงอกหินย้อยกันนะคะ
ถ้ำคนทันครับ
ค่ะ
ความหมายของชื่อก็คือเปรียบเทียบคนชอบดนตรีและเสียงเพลงนะฮะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ของถ้ำมันจะเป็นลักษณะ หินหนึ่งก้อน เป็นจีบจีบริ้วๆแล้วก็ลักษณะลมมันพัดไปกระทบโดนนะฮะแล้วก็มีเสียงก้องกังวานออกมา คือเนี่ยปกติแล้วลมมันพัดเข้าในช่องนี้แล้วก็มีเสียงออกมาแต่เนี่ย
อ่า
คือมันจะเป็นลักษณะโทนเสียงเป็นเสียงระนาด
เอ้ย
ก็เป็นเปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์ของถ้ำเรียกว่าถ้ำคนทัน
ค่ะ
ซ้ายมือฮะ
เฮ้ย เหมือนมาก
เป็นการเปรียบเทียบลักษณะเหมือนเป็นลำตัวห้อยลงมานะฮะ นี่คือเป็ดนี่คือปลาครับ เป็นปากเป็นตาอะไรพวกนี้
เออ เป็ดนี่ MK มากเลยอ่ะ
แล้วก็คือเราเปรียบเทียบว่าหินมันเป็นสีดำเปรียบเทียบว่าการย่างไฟหนังไหม
อ๋อ
ก็เลยเรียกเป็ดย่างกับปลาย่าง แล้วก็มาดู รูปแบบของหินที่แปลก เขาไม่หยดลงมาเป็นแท่งยาวแต่เขาแตกแขนงออกไปเหมือนกับเป็นกิ่งไม้รากของต้นไม้เราตั้งชื่อเรียกว่าหินปะการังนะครับ
เหมือน
เหมือนพวกปะการังของฟางคือเขาไม่หยดลงมาเป็นแท่งยาวๆแต่ก็เกาะติดอยู่และแตกแขนง
อ่าฮะ
ครับผมเรียกหินปะการัง ด้านหน้าด้านบนเรียกหินลูกชิ้นนะฮะที่ผมส่องไฟอยู่ตรงนี้ครับ
ลูกชิ้น
มันจะเป็นก้อนกลมๆสีขาวและเหมือนกับไม้ยาวไม้เสียบไว้ครับ
ไม่เหมือนมากตลก ดูดิ
และแล้วเราก็ล่องเรือมาถึงบริเวณที่เพดานถ้ำต่ำมากๆ ต่ำขนาดชนิดที่ว่าเราทุกคนไม่สามารถนั่งได้ค่ะ จะต้องนอนราบลงไปกับท้องเรือค่ะ
ระวังนะฮะสองคนข้างหน้าอยู่เฉยๆไว้นะครับเดี๋ยวคนข้างหน้าเดี๋ยวเขาจะคอยช่วยอยู่นะครับ
อย่าเอาเท้าอะไรยื่นไปนะ
เฉยๆนะมันเดี๋ยวมันจะค่อยผ่านไปได้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนหน้าผานิดนึงนะ นั่นแหละเฉียงเฉียงนิดนึงแล้วก็เบี่ยง
ตอนนี้คือเขมวพุงหนักมากอ่ะ โอ้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยค่ะ
หัวใจมังกรครับลองยกหัวดูครับหน้าขวามือ
สุดยอด
ถึงหัวใจแล้ว
ผมส่องไฟอยู่เนี่ย
โอ้
ถึงหัวใจแล้ว
นี่คือหัวใจของมังก
นี่คือหัวใจครับ หัวใจ
ร
บางคนว่าจับ แล้วโชคดีอะไรเงี้ยฮะ
ออกมาแล้วค่อยหายใจทั่วท้องหน่อยค่ะ ลอดถ้ำกันมาแล้ว เราไปหาวิวภูเขาสวยๆดูกันต่อดีกว่านะคะ
เมื่อกี้หลังจากที่เราไปถ้ำเขากอบมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ยแล้วรู้สึกเหนื่อยมาก ก็เลยเพื่อนพามาปลอบใจด้วยการพามาร้านกาแฟนะคะ ซึ่งวิวสวยมากๆจริงๆไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คือเมืองตรังนะคะ เราไปดูกันเลย
และที่นี่นะคะก็คือท่ามะปรางพาราไดซ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่อยู่ที่อำเภอห้วยยอดนะคะ ที่นี่เราสามารถขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกได้อย่างสวยงาม แถมยังสามารถร่วมทำกิจกรรมเดินป่าชมสวนทดสอบร่างกายกันได้อีกด้วยค่ะ มาถึงตอนนี้ท้องก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ พวกเราไม่รอช้าเดินทางกันต่อไปที่ปากปรนแคนเนลเฮาส์ที่นี่นะคะ มีทั้งบริการที่พักและก็ร้านอาหารค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ปากปน Canal House นะคะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ที่อำเภอปากปรนเขาบอกว่าที่นี่เป็นยังไงคะ
คุณภาพอากาศดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ใช่ เขาเคลมว่าที่นี่เป็นที่ที่คุณภาพอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าน่าจะเป็นคีรีวงศ์ใช่ไหมคะ ที่เป็นหมู่บ้านที่อากาศบริสุทธิ์อากาศดีที่สุดนะคะ แต่ที่นี่นะคะ ปากปรนเขาก็เคลมว่าเขาคุณภาพอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันนะคะ
เออน่
ที่นี่เหมือนจะแบบเป็นโฮมสเตย์
าพักแล้วเนี่ยสบาย
อันนี้เป็นเหมือนโฮมสเตย์ที่ยื่นเข้ามายื่นมาในน้ำอันนี้คืออะไรอะบึงที่เขาขุดไว้
น่าจะใช่
ใช่
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือโซนร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารของที่นี่อยู่ติดริมคลองเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ มานั่งชมพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะ โรแมนติกมากเลยค่ะ และอาหารของที่นี่เมย์กล้าการันตีได้เลยนะคะว่าอร่อยทุกจานเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าในเวลาเพียงแค่1วัน เราสามารถตะลุยเที่ยวในตัวเมืองตรัง และอำเภอใกล้ๆได้หลายสถานที่ขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เมย์ได้มาสัมผัสความสวยงามของจังหวัดตรัง ประทับใจกับทุกที่เลยค่ะ ที่สำคัญ คนเมืองตรังน่ารักและใจดีมากๆ จังหวัดนี้ต้องมีซ้ำอีกแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วพบกันในการเดินทางครั้งถัดไปค่ะ